ไม่ค่อยชมใครง่ายๆ ทรอย ดินี่ครับอดีตกองหน้าของวัตฟอร์ด ออกมาเอ่ยปากเลยครับว่า เวลานี้คนที่โดดเด่นที่สุดในแนวรุกสิงห์บลู ก็ต้องพ่อหนุ่มคนนี้แหละครับ เอสเตเวา วิลเลียมนี่คือแนวรุกที่น่าจะดีที่สุดแล้วนะ ของเชลซีในเวลานี้ เดี๋ยวมาฟังความคิดเห็นของทรอย ดินี่กันครับทุกคนครับต้องยอมรับว่า ตั้งแต่ซัมเมอร์ที่ผ่านมารวมถึงเปิดฤดูกาลทีมของเอนโซ มาเรสกาเนี่ยเสริมตัวรุกเข้ามาหลายคนทีเดียวไม่ว่าจะเป็นชัวเปโดรเลียมดีแลบ เจมี่กิตเทนรวมถึงอาเลียนโดกรานาโชโอแต่ มาจนถึงตอนนี้ครับ ปีก ตัวรุกที่โชว์ฟอร์มได้โดดเด่นที่สุด ฉายแววที่สุด ก็ต้องบอกว่าเป็นพ่อหนุ่ม18ปีคนนี้เอสเตเวา วิลเลียมปีกตัวจี๊ดของสโมสรพัมไมรัสรายนี้เลยครับที่ออกสตาร์ทในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ แต่ยังยอดเยี่ยมด้วยการยิงไปแล้ว4ประตู1แอสซิสต์จากการลงเล่น16เกมให้กับเชลซีคือถ้าดูตัวเลขตรงนี้ไม่นับฟอร์มอันโดดเด่นในบรรดาตัวรุกของเชลซีเนี่ยมีเพียงแต่เปโดรเนโต้เท่านั้นแหละครับที่ พอจะพอฟัดพอเหวี่ยงพอจะคู่ขี้สูสีกับปีกรายนี้ซึ่งเอสเตเวาในฤดูกาลนี้ ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมครับทีมชาติก็ถูกเรียกติดไปแล้วขณะที่คนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นอาเลียนโดกรานาโช เจเรมี่กิตเทนรวมถึงไทลิกจอร์จเนี่ยลงสนามกันไปไม่กี่เกมครับแต่ก็ยังไม่สามารถทำผลงานได้โดดเด่นเท่ากับเอสเตเวา ซึ่งทรอย ดินี่ออกมาแสดงความคิดเห็นเลยครับว่าตอนนี้เชลซีมีเอสเตเวาเด็กหนุ่มคนนี้แหละที่เป็นปีศาจร้ายอย่างแท้จริงนี่อดีตกองหน้าของวัตฟอร์ดเปิดเผยกับ Talk Sport ครับ ทรอย ดินี่บอกว่าผมจำได้เลยตอนชิงแชมป์สโมสรโลกตอนนั้นผมจัดรายการแล้วผมได้เห็นเขากับตาเลยแล้วผมมีความรู้สึกว่านี่แหละคือเนย์มาร์คนต่อไป นี่แหละคือการประกาศตัวอย่างยิ่งใหญ่คือผมไม่ได้แค่พยายามยกย่องนักเตะอเมริกาใต้สักคนหรอกนะแต่ผมดูเขามาตลอดแล้วบอกได้เลยว่าเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในบรรดาปีกของเชลซีผมว่าเอสเตเวานี่แหละที่สุดแล้วนี่ครับทุกคนคำเอ่ยปากชมเลยครับของทรอย ดินี่ซึ่งปกติเนี่ยดินี่เนี่ยเขาไม่ค่อยชมใครอยู่แล้วครับนอกจากจิกกัดแต่เอสเตเวาก็ต้องทำให้อดีตกองหน้าร่างบึกบึนรายนี้ออกมาเอ่ยปากชมได้เหมือนกันมาเอ่ย